ฮัลโหล วันนี้มาสอนเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธของเรานะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น i13 New Version นะคะ ตัวนี้ยอดขายดีมาก ลูกค้าได้ไปก็คือชอบทุกคนเลยนะคะ จะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iPad แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก iPhone Android ทุกรุ่นใช้ได้หมดเลยนะคะ น้องจะมีสายชาร์จให้อยู่ในกล่อง 1 เส้น ได้ไปปุ๊บลูกค้าแนะนำให้เสียบชาร์จแบตก่อนนะคะ ก็คือเสียบตูดชาร์จแบบนี้แล้วก็เสียบหัวปลั๊กชาร์จแบตได้เลยนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง ชาร์จแบตครั้งแรกให้เต็มก่อนนำมาใช้นะคะ แล้วก็มาถึงวิธีการเชื่อมต่อกันเลย iPhone Android จะเชื่อมต่อเหมือนกันทุกรุ่นนะคะ ขั้นแรกให้เราเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์เรานะคะ แล้วก็กดปุ่มหลังเคสชาร์จตรงนี้กด 1 ทีค่ะ ให้ไฟน้องติดนะคะ แล้วก็ดึงหูฟังออกมาพร้อมกันสองข้างแบบนี้นะคะ นี่จะมีไฟจับคู่ รอให้หูฟังน้องจับคู่กันก่อนนะคะสองข้างซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ pop-up AirPods ให้เรากดคำว่าเชื่อมต่อได้เลย อ่ะนี่เลยนะคะ สามารถเปลี่ยนชื่อบลูทูธได้ อันนี้เราเปลี่ยนไว้แล้วเนาะ ก็กดเสร็จสิ้นใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนชื่อบลูทูธให้เราเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะคะ นี่เลย ปกติเขาจะชื่อ i13 นะคะ ตามหน้ากล่องเนาะ ก็เข้ามาตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดคำว่าชื่อ ก็พิมพ์ชื่อได้เลยนะคะ นี่ชื่อเดิมน้องคือ i13 อยากจะตั้งเป็นรูปอะไรลูกค้าก็สามารถตั้งชื่อได้เลยนะคะอ่ะยูนิคอร์นเนาะแบบนี้ได้เลย สามารถตั้งชื่อเองได้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยนี่ชื่อตรงนี้ ชื่ออุปกรณ์เราก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราตั้งไว้นะคะ แบบนี้ได้เลยน่ารักมาก เวลาที่กดเชื่อมต่อก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะคะ เวลาที่เราเลิกใช้ ลูกค้าก็เก็บตัวหูฟังเข้ากล่องได้เลยนะคะ แค่นี้เลย แล้วก็จะบอกวิธีการแก้ไขสำหรับถ้าเกิดลูกค้าดึงออกมาไม่ได้มันเชื่อมต่อแล้วไม่ดังสองข้างพร้อมกัน ก็คือให้เราลบบลูทูธนะคะ ชื่อที่เราเชื่อมต่อไว้เมื่อกี้นี้ ให้เราลบอุปกรณ์ทิ้งนะคะแล้วก็เก็บหูฟังค่ะเข้าตัวเคสชาร์จนะคะ เก็บตัวหูฟังเข้าตัวเคสชาร์จ กดปิดแล้วก็ชาร์จแบตให้เต็ม แล้วเราก็กลับมาเชื่อมต่อใหม่นะคะ เวลาเชื่อมต่อครั้งแรก เราต้องรอให้น้องเขาจับคู่กันก่อนนะคะสำหรับตัวหูฟังทั้งสองข้างเนาะแล้วก็ค่อยมาเชื่อมต่อในโทรศัพท์แบบนี้ง่าย ๆเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมาก จะมีประกันให้ด้วยลูกค้า 2 เดือนนะคะ ถ้าเครื่องมีปัญหาไม่ใช่ปัญหาจากการใช้งานเช่นตกหล่นโดนน้ำจะมีประกันให้ลูกค้า 2 เดือน สามารถเคลมเครื่องใหม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยนะคะบ๊ายบาย